Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก วันนี้ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้าง มีทั้งความรักคนโสด คนไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนมีคู่มีในทุกๆสถานะเลย มาเริ่มต้นพลังงานหลักพลังงานรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำช่วงเดือน เมษายนนี้กันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ช่วงเดือนเมษายน มีเก้าดาบเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของคุณ หนึ่งดาบ Strength นะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ ชาวราศีพิจิกมีหลายเรื่องให้ต้องได้คิด มีหลายเรื่องให้เราต้องได้จัดการนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังพยายามนะคะ ในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้น เหมือนกำลังจะพยายามเอาชนะอุปสรรคเพื่อการก้าวต่อไป แต่บางทีก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ สเตรนเนี่ยเป็นอุปสรรคที่มันยากท้าทาย มันเป็นความท้าทาย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการยอมรับหรือเราก็ต้องใช้ความสามารถในการทำในการจัดการต่างๆนะคะ ชาวราศีพิจิกมีไพ่พระเกิดขึ้นนะคะ The Hierophant มันบ่งบอกถึงในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนา ได้มีโอกาสไปทำบุญนะคะ หรือมีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษาต่อยอดในการทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ การทำบุญปีใหม่ไทยนะคะ การไปทำบุญวันสงกรานต์หรือการได้ทำบุญใหญ่หลายๆท่านอาจจะมีแพลนในเรื่องของการได้ไปเรียนต่อไปศึกษาต่อนะคะ วิชาชีพวิชาเสริมเฉพาะอะไรก็ตามนะคะ ได้รับการนะคะคาดหวังจากคนรอบข้างนิดนึงนะ The Lover นะคะ คนรอบข้างก็ค่อนข้างที่จะมาคาดหวังในตัวคุณนะคะ บางครั้งเนี่ยจะมีคน เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือเอาโอกาสมาให้ แต่บางทีมันเป็นทางเลือกที่มากกว่าหนึ่งทาง ก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณเองเนี่ยตัดสินใจยากลำบากเหมือนกันนะคะ ชาวราศีพิจิกว่าจะเอายังไงต่อไปดี มาดูนะคะ เจาะสำหรับคนโสดกันบ้างดีกว่าว่าคนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ประจำช่วงเดือนเมษายนนี้สำหรับพลังงานของคนโสดนั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคนโสด คนโสดในช่วงนี้นะคะ มีคิงดาบมาค่ะ สิบดาบนะคะ ความรู้สึกยังอ่อนแอ ความรู้สึกยังหนักหน่วงหัวใจนะคะ ยังเจอกับสถานการณ์ที่เครียดกับการที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะ คิงดาบอะค่ะ คุณมีเหตุมีผลมากขึ้น กับการเลือกคู่ชีวิตนะ ใช้เหตุผลในการเลือกคู่ แต่ก่อนที่ผ่านมาเราอาจจะใช้อารมณ์ในการเลือกคู่ อารมณ์ในที่นี้หมายความว่าเราคุยกันแล้วมันเข้ากันได้ มันคลิกกัน มันถูกชะตากัน ไม่ต้องมาปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรกันเยอะนะคะ ทัศนคติตรงกันอย่างเดียว แต่ในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ย คุณจะมองหาเหตุและผลมีหลักการ เคร่งเครียดเอาจริงเอาจังกับการเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ สิบดาบบางท่านนะยังไม่สามารถที่จะ move on ออกจากรักครั้งเก่าได้นะคะ บางทีเนี่ยปัญหาคนเก่าปัญหารักครั้งเก่า หรือแม้กระทั่งสถานการณ์เก่าๆเนี่ยที่มันก็เป็นตัวกดดันนะคะ กลัวว่าถ้าสมมติเราเปิดใจไปแล้วเนี่ย เราจะเจอกับคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า นะคะ แล้วนะคะ การที่เราพยายามลืมเรื่องราวในอดีตเนี่ย มันก็ทำให้ตัวคุณเองพยายามไปทำในเรื่องอื่นหลายๆท่านนะคะ ทำงานหนัก ทำงานเยอะ ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาโฟกัสอะไรมากเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ดูกันต่อไปนะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง อืม The Emperor เนี่ย สนใจแต่เรื่องงานนะ นะคะ ยังไม่เจอคนที่ตรงสเปค ยังไม่เจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีหลายๆอย่างที่บางครั้งเราเองก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทำงานหนักมากขึ้น คุณมีความรับผิดชอบหลายอย่างมากขึ้น จนทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่มีเวลาเลยนะคะ ที่จะไปรู้สึกหวั่นไหวกับใครแบบเชิงชู้สาวด้วยอารมณ์เป็นที่ตั้ง ในตอนนี้ใครเข้ามาในชีวิตคุณคือคุณมองในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบต่างๆ ที่การเขาเข้ามาเนี่ย เขาสามารถจะรับผิดชอบคุณได้จริงๆหรือเปล่านะคะ The Wheel of Fortune แล้วก็จริงๆแล้วยังมีผู้คนที่หลากหลายเข้ามาในชีวิตนะ เราอาจจะได้เจอกันผ่านทางโลกออนไลน์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูง มีทั้งนะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ คนที่อายุเนี่ยมีความแตกต่างกับเรานะคะ เป็นรักต่างวัย อายุน้อยกว่าก็มีนะคะ น้อยกว่าเราก็อาจจะน้อยกว่าประมาณสัก สองถึงสาม ปี แต่ถ้ามากกว่าเนี่ยอาจจะมากกว่าเราในระดับ สี่ถึงห้า ปีขึ้นไปนะคะ คนที่อยู่ในสายงานราชการ คนที่ทำงานอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ หรือหลายๆท่านมีพลังงานของคนต่างชาติคนทางไกลเข้ามาในชีวิตเนาะ แต่ความโสดนี้นะคะของชาวราศีพิจิกก็ยังคงจะเป็นความโสดอยู่นะคะ ยังไม่ได้ว่าจะสามารถสละโสดได้นะ หนึ่งดาบเนี่ยยังมีอุปสรรคกับการเริ่มต้นอยู่ ยังมีเรื่องที่เราอาจจะยังกลัวการตัดสินใจในความชัดเจน บางครั้งก็ไม่ได้แน่ใจตัวเองขนาดนั้น ยังไม่กล้าคุย ยังไม่กล้าที่จะคบกับใครนะคะ คนโสดทั้งหลาย ตอนนี้ก็ได้แค่คุยไปก่อนนะคะ คุยในที่นี้เนี่ยคือคุยแบบไม่ได้เปิดใจอะไรขนาดนั้น คุยกันรู้จักกันผ่านทางโลกออนไลน์ คุยแบบเหมือนศึกษานิสัยใจคอพิจารณาคัดหาคนที่เรารู้สึกว่าตรงสเปคมากที่สุดนะคะ ประมาณนี้สำหรับคนโสด เรามาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่าว่า ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะคะสำหรับคนมีคู่ประจำช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ เมษายนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่ทั้งหลาย หกดาบนะคะ สถานการณ์ตึงๆนิดนึงนะ อาจจะยังมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ บางครั้งเราอาจจะต้องนิ่งเพื่อรอสถานการณ์ให้ดีขึ้น บางครั้งคุณจะมีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังแบกปัญหาไว้เพียงฝ่ายเดียวนะคะ หากกำลังมีประเด็นกันหรืออาจจะทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ ความเข้าใจผิดพลาดเหมือนคุณเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่พยายามตื้อ พยายามประคองความสัมพันธ์ เพื่อให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง อาจจะเป็นตัวคนรักของคุณเองที่เขาก็เหมือนยังเป็นอุปสรรคอยู่อะค่ะ ที่มันยังค้างคาอยู่ในใจเขา หากใครมีปัญหากันนะคะ ชาวราศีพิจิกประจำช่วงเดือนเมษายนนี้ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้อย่างลงตัวเนาะ แปดดาบนะคะ หลายๆท่านยังต้องทนกับปัญหาเดิมๆนะคะ ที่แก้ยาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะคะ ปัญหามันอาจจะยากเกินความสามารถ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะรับมือเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ หลายๆท่านมืดแปดด้านกับความรักนะคะ ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง บางทีสิ่งที่เรานึกคิดอยู่ในใจต่างๆเนี่ย กับความรู้สึกนึกคิดของคนรักมันก็ค่อนข้างนะคะ สวนทางกันบางทีคนรักจัดระเบียบแบบแผนให้คุณมากจนเกินไป คาดหวังในตัวเรามากจนเกินไป นะคะ แล้วก็ อาจจะมา โฟกัสคุณในสิ่งที่เขาอยากให้ ให้เราเป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อัศวินถ้วยก็ยังไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์จะนิ่งๆนะ ความสัมพันธ์จะนิ่งๆบางทีตัวของเราเองเนี่ยก็ลืมไปด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณกำลังมีแฟนอยู่นะ คุณกำลังมีคู่ชีวิต ยิ่งหากใครที่อยู่ไกลกันนะคะ ยิ่งจะต้องระมัดระวังเลย เพราะมันจะมีในเรื่องของการเมินเฉยกันเกิดขึ้นนะคะ การละเลยกัน การที่เราไม่ได้ใส่ใจกันแบบเต็มที่เท่าที่ควรนะคะ เป็นความรักที่ทั้งสองฝ่ายยิ่งถ้าอยู่ไกลกัน อยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกลกัน ยิ่งถ้าอยู่ไกลกันอยู่แล้ว ก็จะยิ่งไกลกันเข้าไปใหญ่นะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็อาจจะถึงกับขั้นที่ว่าทบทวนว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะอยู่ต่อหรือว่าจะพอแค่นี้มันเป็นระยะห่างอะค่ะ เหมือนตัวเราเองเนาะ เดอะสตาร์เนี่ยก็อยากมีชีวิตความเป็นโสดอยากเลิกนะคะ คาดหวังอะไรหลายอย่างบางทีเราเนี่ย ก็มีความคิดในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเหตุเป็นผลยิ่งถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานนะคะ เราก็อยากที่จะแต่งงานอยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามประเพณี เราก็อยากจะมั่นใจอยากจะชัวร์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เรากำลังคบเป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วจริงๆ เป็นคู่ชีวิตกับเราแล้วจริงๆที่พอจะการันตีได้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีอนาคตที่ไปในทิศทางข้างหน้าอย่างแน่นอน คุณก็จะคิดเยอะนิดนึงนะคะ อืม The Empress นะ ถ้าสมมุติว่าใครอยู่ด้วยกันนะคะ ก็อาจจะต้องนะ ระมัดระวังนะคะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการมีลูกมีบุตรมีบริวารเกิดขึ้นนะคะ ใครที่เป็น เอ่อ ครอบครัวกันดีอยู่แล้ว อาศัยอยู่ด้วยกันดีอยู่แล้วเนี่ย ก็นะคะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ถือว่ายินดีด้วยนะคะ แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องนะคะ เอ่อ ควบคุมนะคะ คุมกำเนิดดีๆนิดนึงนะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็มีแนวโน้มสูงนะคะว่าอาจจะมีโอกาสในการตั้งครรภ์นะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ตึงๆนิดนึงนะ คุณเองก็เหนื่อยด้วยแหละ อืม หลายๆท่านก็ทำงานจนบางทีเราเองก็ไม่ได้มีเวลาจะ ให้กับความรักสักเท่าไหร่ พลังงานตัวตนของคุณมันมีความเครียด มันมีความกดดันด้วยนะคะ ก็ยังคงเป็นความรักที่มั่นคง แต่เพียงแค่ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยที่เราอยากจะแก้ไข อยากจะจัดการ อยากจะรับมือให้มันไปในทิศทางที่ดี มันก็คงจะยังไม่ได้เป็นดั่งใจเราหวัง ยังไงก็ยังคงเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีพิจิก เรามาดูความรักของคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าว่า รักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ กับรักที่ไม่ชัดเจนนั้น เป็นยังไงกันบ้าง รักที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกค่ะ The Emperor นะคะ เหมือนจะชัดเจน เหมือนจะมั่นคง แต่ว่ามันก็อาจจะยังเป็นการเริ่มต้นของทั้งสองฝ่าย เลยยังทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ หลายๆท่านมีพลังงานของคนที่อยู่ในชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ คนที่อายุมากกว่ารักต่างวัยนะคะ หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเรามากๆ ระดับ สี่ถึงห้า ปีขึ้นหรือลงไปนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่รักในเรื่องของการเดินทาง รักในความอิสระอิสระ ชอบทำอะไรแบบไม่ได้มีแบบแผน ชอบทำอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงท้าทาย นักธุรกิจหรือเนี่ยคะ คนที่เขาทำกิจการส่วนตัวที่ก็มีความท้าทายในการ ทำงานนะคะ จึงทำให้คนคนนี้เนี่ยจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง หลายๆท่านมีพลังงานของคนประเภทนี้เกิดขึ้นนะคะ เด็กไม้เท้านะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วนะคะ หน้าไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากจนเกินไปนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่อาจจะยังมองหาถึงความจริงจังหรือการพยายามก้าวต่อไปเนี่ย คือมันยังเหมือนโฟกัสไม่ได้ ตัวเราเองเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปโฟกัสได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเราและเขาจะไปในทิศทางไหนนะคะ บางครั้งความรวดเร็วในการเข้าหาในการเหมือนจีบแบบจู่โจม จีบแบบรุก จีบแบบดูเหมือนจะมีความมั่นคง ก็อาจจะยิ่งทำให้คุณมีความวิตกกังวลมากขึ้น หลายๆท่านนะคะ มีพลังงานของคนที่เข้ามาในชีวิตมากกว่าหนึ่งคน มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าความสัมพันธ์เราจะตกลงในการชัดเจนกับใครดีนะคะ ชาวราศีพิจิกราชินีไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกถึงบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองก็ยังเหมือนจัดการปัญหาของตัวเองอยู่ด้วยกำลังมองดูว่าทิศทางไหนจะไปในทางที่ดีสำหรับคุณมากที่สุดนะคะ คุณเองเนี่ยก็เริ่มในการเหมือนกับเอาเรื่องราวเก่าๆนะคะ สถานการณ์ที่มันเคยผิดพลาดผิดหวังมาในอดีตที่มันยังหลอกหลอนความรู้สึกคุณอยู่เนี่ยกลับมาไตร่ตรองกลับมานึกคิดเพื่อพิจารณาหาคนที่ใช่หาคนที่ดีแล้วคนที่พร้อมที่สุดเข้ามาในชีวิต มันก็เลยนะคะอาจจะอยู่ที่ตัวเราเองนะ ที่คุณเองเนี่ยยังไม่ได้อยากจะตัดสินใจที่ชัดเจนกับใคร คนที่คุณกำลังคบคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เอาจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะดูออกไปเนี่ย มองเข้าไปแล้วเราไม่เห็นถึงความชัดเจนของเขาสักที แต่ว่าเขาก็มีนะคะความพยายามในการที่จะชัดเจน เราก็จะสัมผัสได้ถึงความสม่ำเสมอ การเสมอต้นเสมอปลายของเขามากขึ้นนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยนะคะ ไอ้ความที่เราผิดหวังมันก็คงจะเป็นอะไรที่ยากกับการที่จะสามารถเอาชนะใจคุณได้ ก็ลองเปิดโอกาสให้กับคนที่เข้ามาดูนะคะ เพราะความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่เราจะได้เปิดใจ ที่เราจะมีปลายทางแห่งความชัดเจนเกิดขึ้น แต่มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ เด็กถ้วย เด็กที่เรายังไม่ได้มีประสบการณ์มากเพียงพอ หรือคุณมีประสบการณ์มาเยอะแล้ว แล้วไอ้ประสบการณ์ที่มันเลวร้าย มันเป็นฝันร้ายของคุณเนี่ย มันเลยทำให้คุณยากกับการที่คุณจะมาตัดสินใจในการเริ่มต้นใหม่ การมาเปิดโอกาสให้ตัวเองในการเปิดใจ นะคะ เรียนรู้กับความรู้สึกใหม่ๆ บางทีคุณก็ยังไม่สามารถที่จะชัวร์ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกกับเขามากน้อยแค่ไหน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้นะคะ น่าจะอยู่ที่ชาวราศีพิจิกเอง ที่คุณไม่ตัดสินใจในการเริ่มต้นแบบจริงๆจังๆนะคะ พอจะชัดเจนคุณเริ่มมีเงื่อนไขมากขึ้น ก็ต้องพยายามเหมือนลองเปิดใจดูนะคะ เผื่อสถานการณ์หลายๆอย่างมันอาจจะดีขึ้น โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมในการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเอาไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ